สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Paseeja พามา ดูดอกทุเรียนร่วงค่ะ ดอกทุเรียนบานแล้วที่ร่วงอะค่ะ ดอกบานแล้วมันร่วงลงมาเนี่ย มันก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้ ต้นนี้ดอกอยู่ต่ำมากเลย ดอกที่ยังไม่บานก็มีค่ะเพื่อนๆ ดอกบานแล้วร่วงแล้วก็มีค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของดอกทุเรียนร่วงแล้ว หรือชาวสวนเขาเรียกว่า เป็นหางแย้ค่ะ อยู่ในช่วงที่เป็นหางแย้ค่ะเพื่อนๆ มาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูค่ะ ดอกทุเรียน ดอกทุเรียนร่วงแล้ว อยู่ในลักษณะของหางแย้ สูงๆถ่ายมองไม่เห็นนะคะ ถ่ายต่ำๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกทุเรียนที่เป็นหางแย้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Paseeja ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าศรีฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ